นี่คือเรื่องราวของอดีตมิดฟิลด์ปีศาจแดงที่เป็นมากกว่าแค่ผู้เล่นกองกลางทั่วๆไป เขาเป็นทั้งกัปตันทีม เป็นทั้งจิตวิญญาณของทีม เป็นคนที่ทีมขาดไม่ได้ในช่วงเวลาหนึ่ง และนี่คือเรื่องราวของรอยคีน อดีตกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองครับ ในยุคหนึ่งครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเต็มไปด้วยผู้เล่นระดับซูเปอร์สตาร์มากมาย คนที่ถูกกล่าวขานว่าเป็นราชาอัจฉริยะ หรือปีศาจแห่งปีกซ้าย ซึ่งในยุคเดียวกันนั้นก็มีชายคนหนึ่งครับที่ไม่ได้ต้องการแสงไฟใดๆทั้งสิ้น เขาไม่ต้องการเสียงเชียร์ ไม่ต้องการคำยกย่อง หรือแม้แต่ความรักจากใครในห้องแต่งตัว สิ่งที่เขาเรียกร้องคือมาตรฐานและความกล้าที่ต้องมากพอจะเล่นให้กับสโมสรแห่งนี้นั่นเองครับซึ่งผู้เล่นที่เราจะพูดถึงกันในคลิปนี้ก็คือรอยคีน อดีตกัปตันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันนั่นเองครับ แต่ก่อนจะไปว่ากันถึงเนื้อหาต่อไปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทาง SONAR SOCKS มาณที่นี้ด้วยครับ ถุงเท้าที่อยากให้เพื่อนๆเนี่ยมีไว้สักคู่แล้วลองใช้ดูสักห้าแมตช์ลองเปิดโอกาสครับ หน้าตาเบื้องต้นอาจจะดูแปลกประหลาดมีนิ้วแยกออกมาห้านิ้ว ตรงนี้ต้องใช้คำว่ามันเป็นนวัตกรรมใหม่ที่พี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดากองหน้าทีมชาติไทย ตอนที่เขาไปค้าแข้งที่ญี่ปุ่นเขาไปเห็นเพื่อนร่วมทีมเนี่ยใส่ถุงเท้าหน้าตาแบบนี้ เริ่มต้นแว็บแรกพี่มุ้ยได้ทดลองก็รู้สึกแปลกเหมือนกัน แต่พอใช้ไปแล้วถึงขั้นติดอกติดใจแล้วต้องนำกลับมาผลิตเป็นของตัวเอง พร้อมกับนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ทดลองใช้กันนั่นเอง นี่คือถุงเท้า SONAR SOCKS ครับ มีสองสีทั้งสีขาวและสีดำ ยังไงก็ฝากทุกคนลองสนับสนุนและอุดหนุน SONAR SOCKS ด้วยนะครับ ถุงเท้าดีๆที่อยากให้เพื่อนๆมีไว้สักหนึ่งคู่แล้วลองดูสักห้าแมตช์ครับ ขอบคุณมากครับ คือรอยคีนนั้นเขาไม่ใช่นักเตะที่ยิ้มง่ายนะครับ เขาไม่ใช่เพื่อนประเภทที่คุณอยากจะไปนั่งคุยด้วยหลังเกมจบ แต่ในแง่ของการเป็นผู้นำ นี่คือผู้นำที่คุณอยากให้ยืนอยู่ข้างหน้า เวลาที่คุณต้องไปสู้ในสนามศึก ซึ่งไม่มีที่สำหรับคนขี้ขลาด ในช่วงเวลาที่ยาวนานกว่าทศวรรษที่โอลด์แทฟฟอร์ดครับ รอยคีนไม่เพียงแต่เป็นกัปตันทีม หากแต่เป็นมาตรวัดความเข้มข้นของสโมสรแห่งนี้ ทุกครั้งครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงสนาม ความดุดันของเกมมักจะสะท้อนออกมาจากจังหวะเท้าของเขา ความกล้าหาญของเพื่อนร่วมทีมจะเริ่มเต้นไปตามจังหวะเสียงคำรามของชายจากเมืองคล็อกประเทศไอร์แลนด์คนนี้นั่นเองครับ นี่คือเรื่องราวของรอยคีนผู้นำที่ไม่ได้ถูกสร้างจากการพูด แต่ผลิตสร้างขึ้นจากเหล็กกล้าในหัวใจ และนี่คือการถอดรหัสยุคแห่งรอยคีน หนึ่งในกัปตันที่ทรงอิทธิพลที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ฟุตบอลอังกฤษครับซึ่งถ้าเกิดจะทำความเข้าใจรอยคีนก็ต้องย้อนไปในจุดเริ่มต้นนะครับสำหรับเมืองคล็อกประเทศไอร์แลนด์ไม่ได้เป็นเมืองที่เต็มไปด้วยความฝันหรูหรา มันคือเมืองของแรงงาน ความหนาวและความเงียบของผู้คนที่เรียนรู้จะอยู่กับความยากลำบาก รอยคีนเติบโตในครอบครัวชนชั้นแรงงาน เขาไม่ได้มีพรสวรรค์โดดเด่นในวัยเด็กแต่สิ่งที่เขามีมากกว่าคนอื่นก็คือความดื้อ ซึ่งกลายเป็นสารตั้งต้นของลักษณะนิสัย ความไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคสิ่งใดทั้งสิ้นครับ และก่อนที่จะมาถึงอังกฤษครับ รอยคีนเคยเล่นให้กับสโมสรเล็กๆในประเทศไอร์แลนด์ และถูกสอดส่องโดยแมวมองของ Nottingham Forest ในยุคของเบรนเขาตำนานผู้มีวิธีฝึกสอนที่ดุดันไม่แพ้นักเตะผู้นี้เลยครับ รอยคีนย้ายมายังอังกฤษในปี หนึ่งพันเเก้าร้อยเก้าสิบ เด็กหนุ่มตัวเล็กแต่มีหัวใจที่เด่นใหญ่เกินร่างกาย เขาได้เรียนรู้โลกของฟุตบอลอาชีพในยุคที่ยังไม่ได้มีโซเชียลมีเดีย ไม่ได้มีผู้จัดการส่วนตัว และไม่มีใครคอยปลอบคุณเมื่อเล่นพลาด ที่นั่นรอยคีนครับได้เรียนรู้บทเรียนแรกของฟุตบอลอังกฤษ ไม่มีใครสงสารคุณในสนาม เบรนเขาหลงรักรอยคีนในแบบของเขาเอง เขาเคยตบหน้ารอยคีน หลังจากลูกจ่ายพลาดในเกมหนึ่งแล้วก็พูดว่ามันคือวิธีที่เด็กต้องเรียนรู้ แทนที่จะโกรธไม่พอใจ แต่รอยคีนครับกลับหลงรักกุนซือที่ตบหน้าเขาคนนั้น นั่นก็เพราะเขาเข้าใจว่าความดุดันตรงนี้มันไม่ได้เกิดจากอารมณ์ส่วนตัว แต่มาจากความปรารถนาดีอยากให้ลูกทีมเติบโต และภายในไม่กี่ปีครับ รอยคีนก็ได้กลายเป็นหัวใจของ Nottingham Forest เขาวิ่งไม่มีหมดเป็นผู้เล่นในแบบ Box to Box Midfield ตามศัพท์เรียกของยุคปัจจุบันที่คุมจังหวะเกมได้อย่างทรงพลัง ความกล้า และความเข้มข้นของเขา ดึงดูดสายตาของหนึ่งในผู้จัดการทีมที่แข็งกร้าวที่สุดในโลกอย่างเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนั่นเองครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ครับ สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กำลังมองหากองกลางตัวกลางที่จะมาทดแทนที่ของแบรด ร็อบสันและเพิ่มพลังให้กับทีมหลังคว้าแชมป์ลีกได้ในรอบ ยี่สิบหก ปี รอยคีนจึงกลายเป็นเป้าหมายหลักของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน การต่อสู้แย่งลายเซ็นของเขากับแบล็กเบิร์นโรเวอร์กลายเป็นหนึ่งในมหากาพย์แห่งยุค เก้าสิบ ก่อนที่สุดท้ายครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะได้ตัวเด็กหนุ่มจากไอร์แลนด์ไปครองด้วยค่าตัว สามจุดเจ็ดห้า ล้านปอนด์ซึ่งกลายเป็นสถิติของอังกฤษณเวลานั้นด้วยครับผมไม่ได้ย้ายมาที่นี่เพื่อเล่นให้ดี ผมย้ายมาที่นี่เพื่อชนะ นี่คือคำกล่าวในวันเปิดตัวของรอยคีน โดยไม่มีใครรู้เลยว่า ประโยคดังกล่าวนั้นจะกลายเป็นดั่งประกาศสิทธิ์ที่ขับเคลื่อนทั้งตัวเขาและสโมสรไปอีกกว่า สิบ ปีครับปีแรกของรอยคีนกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นคือฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสามถึงเก้าสิบสี่ ทีมที่เพิ่งคว้าแชมป์ลีกสูงสุดครั้งแรกในรอบเกือบ สาม ทศวรรษ และกำลังสร้างยุคสมัยใหม่แห่งความสำเร็จ ในห้องแต่งตัวนั้นเต็มไปด้วยบุคลิกแข็งแกร่งทั้งมาร์คฮิล สตีฟบูธ แกรี่พาลิสเตอร์ เอริกคันโตนา และเฟอร์กูสัน ที่คุมทุกอารมณ์ด้วยสายตาเดียว รอยคีนวัยนั้นจึงไม่ต่างอะไรกับลูกแมวที่อยู่ท่ามกลางดงราชสีห์แต่รอยคีนกลับไม่ได้หวั่นไหวครับเขาเล่นเหมือนว่าเป็นคนที่อยู่ที่นี่มานาน เข้าปะทะแบบไม่ท้อถอย ดุดันแต่มีสมาธิ และมีไหวพริบทางเกมในแบบที่เฟอร์กูสันชอบสุดๆ รอยเป็นเหมือนสัตว์ร้ายในสนามซ้อม เขาฝึกซ้อมเหมือนมันคือเกมนัดชิงชนะเลิศในทุกครั้ง คีนกลายเป็นคนสำคัญทันทีครับในระบบ สี่ สี่ สอง ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เขาคือสมดุลระหว่างพลังงานอันเปี่ยมล้น และระเบียบวินัยที่เถนตรง เขาไม่ใช่เพียง box to box midfielder แต่คือคนที่คอยควบคุม shape ของทีม คอยไล่ปิดช่องว่างในจังหวะ transition และสร้างความต่อเนื่องในการขึ้นบอลจากหลังไปหน้าครับ ในปีแรกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าดับเบิลแชมป์นั่นคือแชมป์พรีเมียร์ลีกกับ เอฟ เอ ครับ โดยรอยคีนนั้นเป็นกำลังหลัก เขาแสดงให้เห็นว่าไม่ใช่มีแค่พลัง แต่ยังมีมันสมองทางฟุตบอลระดับสูง เขาอ่านเกมเก่ง เข้าใจจังหวะจะโคนในการกดดัน และที่สำคัญคือ เขารู้ว่าจะปล่อยจุดเด่นออกมาเมื่อไหร่ และคุมเก็บไว้ในตอนไหน ทุกอย่างคือความเหมาะสม เฟอร์กูสันเห็นสิ่งนั้นเขารู้ว่ารอยคีนไม่ใช่เพียงนักเตะทั่วไป หากแต่นี่คือผู้นำในอนาคต แต่เช่นเดียวกับเหล็กทุกชิ้นครับ กระบวนการสำคัญคือมันต้องผ่านการเผาไหม้ก่อนจะกลายเป็นดาบ ฤดูกาลต่อมายูไนเต็ดพลาดแชมป์ให้กับแบล็กเบิร์นโรเวอร์ รอยคีนมีเกมที่โดนใบแดงไปหลายครั้ง ถูกวิจารณ์ว่าควบคุมอารมณ์ไม่ได้ แต่แทนที่เขาจะอ่อนลง เขากลับใช้ความโกรธนั้นเป็นเชื้อเพลิงในการยกระดับตัวเองขึ้นไปอีกขั้น เขาเริ่มเรียนรู้ศิลปะของการเป็นผู้นำด้วยการกระทำไม่ใช่เพียงเสียงตะโกน แต่คือการเล่นด้วยมาตรฐานที่ไม่มีใครแตะได้ ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าครับ เมื่อเอริกคันโตนาตัดสินใจแขวนสตั๊ดและคนที่สวมปลอกแขนกัปตันต่อจากเขา ก็คือชายจากคอกผู้ไม่เคยถอยให้ใครในสนาม นั่นคือรอยคีนนั่นเองครับ หลังจากที่เอริกคันโตนาตัดสินใจแขวนสตั๊ดและสโมสรก็เข้าสู่ยุคใหม่ รอยคีนไม่ได้เป็นเพียงแค่นักเตะคนสำคัญ แต่กลายมาเป็นหัวใจและสมองของทีมไปพร้อมกันในเวลาเดียว เขาเริ่มใช้บทบาทกัปตันทีมเต็มตัว ไม่ใช่แค่สวมปลอกแขนกัปตัน แต่เป็นผู้นำในเชิงจิตวิทยา ในห้องแต่งตัวครับ รอยคีนไม่ได้พูดจาให้กำลังใจแบบอ่อนโยน เขาตะโกนดุดัน ตำหนิ และกดดันเพื่อนร่วมทีมเมื่อพวกเขาพลาด แต่ทุกครั้งที่เขาทำคนที่เข้าใจจะรู้ว่า ปลายทางสุดท้ายที่เขาทำไปแบบนั้น นั่นคือต้องการยกระดับมาตรฐานให้สูงที่สุด นักเตะรุ่นหลังหลายคนยกย่องว่ารอยคีนสร้างวินัยและทัศนคติการแข่งขัน ที่เป็นหัวใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคเทเบิลแชมป์เขาเป็นเหมือนศูนย์กลางวัฒนธรรมสโมสร ซึ่งหมายถึงทุกคนต้องปรับตัวเพื่อเข้ากับมาตรฐานของเขาให้ได้ เพราะมันคือยุคสมัยที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือรอยคีน และมาตรฐานในแบบของรอยคีนก็คือมาตรฐานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเวลานั้นนั่นเองครับ ส่วนในเชิงแท็กติกนั้นรอยคีนคือมิดฟิลด์เชิงรุกและรับแบบผสมผสาน เขาเป็นได้ทั้ง box to box holding midfield และบางครั้งก็สร้างสรรค์เกมในวิถีแบบของเขาได้ การกดดันคู่แข่งทำให้ฝ่ายตรงข้ามต้องเล็งจังหวะหรือตัดสินใจผิดพลาด ป้องกันช่องว่างระหว่างกองหลังและกองกลางทำให้ shape ของทีมแข็งแกร่ง สร้างโอกาสให้ตัวรุกอย่างเช่นพอลสโคหรือไรอันกิสมีพื้นที่มากขึ้นเมื่อรอยคีนคุมบอลตรงกลางสนาม คีนกลายมาเป็นเครื่องยนต์ของแมนยูไนเต็ดทุกจังหวะบอลต้องผ่านเท้าหรือสายตาของเขา ทุกครั้งที่คู่แข่งเข้ามาโจมตี เขาจะเป็นคนแรกครับที่เข้าไปสร้างแรงกดดัน ผลลัพธ์ก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดณเวลานั้นครับมีเกมรับที่เหนียวแน่น และเกมรุกที่คล่องตัว จนพูดกันได้เต็มปากว่าแมนยูไนเต็ดในยุคนั้นความสมดุลระหว่างการป้องกันและการโจมตีเกิดขึ้นได้ก็เพราะรอยคีนนั่นเอง รอยคีนไม่ได้เป็นเพียงแค่ผู้นำที่ถูกยกย่อง เขายังมีชื่อเสียงเรื่องความขัดแย้ง และความกราดเกรี้ยวโหดร้ายในสนาม การทะเลาะกับนักเตะบางคนทำให้ห้องแต่งตัวตึงเครียด แต่บางครั้งก็ยกระดับมาตรฐานของทีมด้วย การปะทะกับผู้จัดการและเจ้าหน้าที่ไม่ใช่การทะเลาะเบาะแว้งด้วยอารมณ์แบบไร้เหตุผล แต่เป็นสัญญาณว่าเขาไม่ยอมประนีประนอมกับเรื่องที่กระทบต่อผลลัพธ์ของเกม การโดนใบแดงและบทลงโทษสำหรับเขาก็เป็นราคาที่ต้องจ่ายสำหรับความเข้มข้นในการเล่น แม้จะมีด้านลบอยู่ไม่น้อย แต่ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าสิ่งเหล่านี้หล่อหลอมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้เข้มแข็ง เขาทำให้ทีมรู้ว่าการเอาชนะจะต้องมีความโหดและระเบียบวินัยฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้ ร้อยเก้าสิบแปดถึงเก้าสิบเก้า ปีที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดคว้าเทเบิลแชมป์นั่นคือแชมป์พรีเมียร์ลีก เอฟ เอ ครับและยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก รอยคีนคือหัวใจของระบบอย่างแท้จริงครับในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองชนะเลิศเขาควบคุมจังหวะของเกมกลางสนามสกัดบอลสำคัญหลายต่อหลายครั้งในช่วงเปลี่ยนผ่านหรือ transition เป็นผู้นำจิตใจเมื่อทีมเจอแรงกดดันรอยคีนแสดงให้เห็นว่าการเป็นผู้นำมันไม่ใช่เรื่องของความรักแต่คือเรื่องของความน่าเกรงขามและมาตรฐานสูงสุดการปรากฏตัวของเขาในสนามเท่ากับการสร้างสนามรบที่เพื่อนร่วมทีมรู้สึกมั่นใจและคู่แข่งหวาดกลัวในเวลาเดียวกันและเขาไม่เคยลดเพดานมาตรฐานการเล่นแม้รู้ดีว่าใบเหลืองจะทำให้เขาไม่อาจไปปรากฏตัวในนัดชิงชนะเลิศได้เขาไม่ได้สนใจเขาขอแค่ทำหน้าที่ตรงหน้าให้ดีที่สุดก่อนเสมอนั่นคือความยิ่งใหญ่ของรอยคีนและในปี สองพันห้า ครับเกิดการแตกหักกับทีมผู้บริหารและความขัดแย้งส่วนตัวคีนประกาศลาออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสาเหตุของการขัดแย้งก็คือเรื่องมาตรฐานของผู้เล่นและการบริหารความต้องการควบคุมสิ่งที่เขาเห็นว่ามันไม่เหมาะสมไปจนถึงความตึงเครียดที่สะสมจากหลายฤดูกาลแม้การจากลามันจะเจ็บปวดแต่มรดกของเขายังคงอยู่แมนยูไนเต็ดยังคงใช้ ดี เอ็น เอ ที่คีนสร้างขึ้นวินัยความดุดันและความเป็นผู้นำยังคงอยู่ในทีมรุ่นต่อมาต้องบอกครับว่ารอยคีนไม่ใช่แค่ผู้เล่นแต่เขาคือตัวแปรเชิงระบบของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาตรฐานการทำงานสูงสุดที่เขาสร้างบรรยากาศของการไม่ยอมแพ้แนวคิดเรื่องผู้นำกัปตันต้องนำด้วยการกระทำและมาตรฐานไม่ใช่แค่คำพูดการสร้างกองกลางยุคใหม่ที่ผู้เล่นรุ่นต่อไปถูกออกแบบให้เข้มแข็งและมีสมองฟุตบอลอิทธิพลต่อยุคพรีเมียร์ลีกที่ทีมอื่นๆเริ่มปรับวิธีซ้อมและ scouting เพื่อหาคีน type player สรุปสุดท้ายแล้วอาจจะกล่าวได้นะครับว่ารอยคีนนั้นทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีทีมที่เหนียวแน่นสร้างภาวะความกดดันให้กับคู่แข่งและสามารถชนะได้ทั้งในบ้านและนอกบ้านเขาสร้างวัฒนธรรมการเอาชนะที่ยั่งยืนและแม้จะจากไปแล้วแต่ชื่อของรอยคีนยังคงเป็นมาตรฐานทองคำของต้นแบบกัปตันทีมฟุตบอลในประเทศอังกฤษและทั่วโลกเสมอมาครับและกับปัจจุบันนี้ก็เชื่อเหลือเกินครับว่าแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะคิดถึงมาตรฐานในแบบรอยคีนกันไม่มากก็น้อยและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของอดีตกัปตันทีมปีศาจแดงอย่างรอยคีนถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากทุกคนครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับช่องแฟนบอลด้วยนะครับวันนี้ผมชาติแฟนบอลขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ